นี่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 เฮ้ยตัวอะไรตัวอะไร
ที่นู่น
ตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไร เอาแล้วตัวอะไรวะเนี่ย มันตัวอะไรวะเนี่ย ไปเลย ไอตัวอะไรเนี่ยไปเลยดิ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  ดิดิดิเอามาแล้วมาแล้วมาอีกตัวแล้ว
เล็กอะตัว มันแปดขีดได้ไหนตัวน้อยน่ะ
อ่าเข้ามาอ้าว
ไปตัวนั้นโลสองขีด
อ้าวมุดเข้าไปแล้วเว้ย ออกมาออกมา โอ้ยหัวบนโต๊ะไป ดึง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  ดึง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  อ้าวอ้าวอ้าวกัดกันกัดกัน ครับถ้าใครสนใจลูกหมานี่ครับนี่นี่ฮะ นะครับจะเป็นอ่าชิสุผสมปอมปอมนะครับแต่จะติดทางปอมปอมขนมันฟูยาวนะครับดูนะน่ารักครับน่ารักหมาสองเดือน เอาเกลมันวิ่งไม่ได้ตัวมันเล็ก
พ่อมันเนี่ยเขารู้ได้เขาเห็นพ่อมัน
เอาเอาเอาเหมือนตัวตุ่นแล้วมาเดี๋ยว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  ดิดิ
บันใช้ไหมแกง
เอาแมวครับแมวมาแล้วแมวมาแล้วแมว แมวก็มีหมาก็มีเลือกเอา
เอาหมาครับหมามันน่ารักนะครับ